แพทย์สั่งห้าม งดเยี่ยมโรเบิร์ตหวั่นอาการทรุดหนัก สวัสดีครับ มาพบกับช่องยอดศรี channel นะครับสำหรับคลิปนี้จะพาทุกท่านไปติดตามข่าวของคุณโรเบิร์ตนะครับ เมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมา บอลเชิญยิ้ม และทีมพิธีกรจากรายการฮาไม่จำกัด หนุยเชิญยิ้ม ค่อมชวนชื่น แจ๊สชวนชื่น และตั๊กบริบูรณ์ ได้ตั้งโต๊ะอัปเดตอาการของโรเบิร์ตสายควัน หลังหายหน้าไปจากรายการ ไม่ได้สร้างเสียงหัวเราะให้แฟนคลับมาพักใหญ่ โดยเปิดเผยว่าโรเบิร์ตสายควันตรวจพบมะเร็งที่ปอด ขณะนี้ต้องพักรักษาตัวเพื่อทำร่างกายให้แข็งแรง เพื่อพร้อมทำการรักษาในขั้นตอนต่อไป คือการฉายแสงและการทำคีโม หลังจากที่ทราบข่าวนั้น เพื่อนๆในวงการบันเทิงได้เดินทางไปเยี่ยม พร้อมทั้งให้กำลังใจโรเบิร์ตกันเป็นจำนวนมาก ล่าสุด Facebook คนลูกทุ่งโดยดีเจท็อปสราวุธ ได้ออกมาโพสต์ข้อความพร้อมบอกว่ากระแสข่าวการป่วยมะเร็งปอดระยะที่ 4 ของนักแสดงตลกโรเบิร์ตสายควัน จนแฟนคลับ เพื่อนพี่น้องในวงการต่างห่วงใยรุดไปเยี่ยมกันอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่มีการแถลงข่าวว่าโรเบิร์ตป่วย ตอนนี้ก็มีเพื่อนฝูงเข้ามาเยี่ยมกันเยอะ จนทำให้โรเบิร์ตไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อน ในช่วงนี้โรเบิร์ตร่างกายมีภูมิต้านทานต่ำ อาจทำให้ได้รับเชื้อเข้าสู่ร่างกายเพิ่ม ทางคุณหมอที่เฝ้าคอยติดตามอาการ จึงขอความกรุณาถ้าเป็นไปได้ให้งดเยี่ยมชั่วคราว หรือโทรเช็คไปทางบอลเชิญยิ้มก่อนเพื่อความปลอดภัยของคนไข้นั่นเองครับ ครับหลังจากมีการแถลงข่าวก็มีคนไปเยี่ยมกันเยอะนะครับ จนแทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนนะครับ ทางคุณหมอก็อยากให้พักผ่อนให้เต็มที่นะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับช่องยอดศรี channel ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ